มาเลยข่าวดีๆนะครับส่งท้ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสมาคมชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกับสโมสรรวมใจนะครับ จัดการแข่งขันศึกมวยไทยการกุศลครั้งยิ่งใหญ่รวมใจชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยเมื่อหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เวทีมวยชั่วคราวสโมสรรวมใจ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรดาแฟนมวยนะครับต่างร่วมชมและก็เชียร์การแข่งขันมวยไทยถึงเก้าคู่นะครับซึ่งแต่ละคู่เนี่ยแต่ละคู่เนี่ยชกกันดูเดือดทำการเสี่ยงเชียร์ของแฟนมวยที่เดินทางมาแทบล้นสนามกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะเมื่อนักมวยเลือดเนื้อเชื้อไขชาวอำเภอกาญจนดิษฐ์เนี่ยอย่างเช่นเป็นต่อเอสพีกันศาสตร์แปะมีนบุรีเนี่ยพบกับโทสยามก่อการลวกนะครับการเรียกเสียงเชียร์กันสนั่นทีเดียวก่อนจบการแข่งขันกรรมการยกมือให้เป็นต่อเอสพีกันศาสตร์แปะมีนบุรีเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีมวยดังๆเช่นว่าคุณห้านเล็กซิ่งมาวินพบกับชูเจริญดาบรันสารคามซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการครับ
อืมสำหรับการแข่งขันชกมวยไทยครั้งนี้เพื่อการกุศลค่ะ เขาจัดให้ชมกันฟรีนะคะซึ่งก็จัดโดยคณะกรรมการบริหารสมาคมชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกับสโมสรรวมใจค่ะ โดยมีนายสมชายภูลสวัสดิ์อดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตประธานมูลนิธิรวมพลคนสมุยเป็นประธานจัดการแข่งขัน และก็มีพลเอกเกรียงไกรซี่รักค่ะ อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประประธานสโมสรรวมใจ แล้วก็นายกำธรวังอุดมค่ะนายกสมาคมชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมอำนวยการจัดการแข่งขันประกอบคู่มวยโดยโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์ค่ะชุนเกียรติแพทย์และก็นายพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์โกเดะถุงทรงที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พร้อมผู้สนับสนุนทางจากภาครัฐและก็เอกชนมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับมีบุคคลสำคัญเข้าร่วมรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นถันชัดชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสมชายพูลสวัสดิ์อดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับพลเอกพรศักดิ์พูลสวัสดิ์อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตำรวจโทสุรพงษ์ธนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเข้ารวมเป็นต้นครับ
อืมค่ะอ่ะแล้วก็เมื่อแต่เดียวเราได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้ขึ้นแทนเป็นอันดับหนึ่งประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดค่ะทำให้ตอนนี้ค่ะหลายๆคนนะคะต่างประเทศก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยบ้านเราเนี่ยค่ะ
ครับ อืม